ยบทำงานแบบไม่เอาเปรียบคือกฎเสมอภาคนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีรายได้ ให้ทุกคนมีรายได้ถ้าทุกคนมีรายได้ทุกคนก็อยากทำทุกคนก็อยากอยู่ทุกคนก็ happy ทุกคนก็เบิกบานทุกคนก็อะไรครับสดใสสดชื่นเบิกบานตื่นเต้นกระดีกระดา แต่ถ้าทำแล้วมันไม่ได้เลยมันก็ไงครับมันก็งดเหงามันก็ทำแล้วก็ไม่ได้ ทำแล้วไม่ได้เงินขายก็ไม่ได้นู่นนี่เราก็ต้องมาถามตัวเราเองก่อนที่จะด่าใครเราก็มาถามตัวเราเองก่อนที่จะว่าใครต่อว่าบริษัทต่อว่าใครเราก็ถามตัวเองว่า ตัวเองทำถูกหรือเปล่าทำถูกวิธีไหมเข้าใจไหมตัวเองรู้ไหม รู้ไหม รู้แล้วเข้าใจไหม แล้วยอมรับไหม รู้มันนะรู้ยังรู้ยังว่าไอ้ระบบบริษัท uricointergroups จำกัดยังไงเป็นที่มายังไงเป็นยังไงมีอะไรบ้างมีอะไรต่างๆธรรมนูญธุรกิจ สี่ทิศมีอะไรบ้างสี่ดีมีอะไรบ้างสี่ชัดมีอะไรบ้าง รู้ยังไม่รู้ก็นั่นนะอ่านตาม โปสเตอร์ที่ส่งไป ก็เก็บไว้นี่แหละมีแค่นี้ เขาเรียกระบบระเบียบ ที่เรามีทั้งหมดตีกรอบให้เดินตามระบบระเบียบ เรียกเดินเดินตามระบบระเบียบแล้วหมาไม่กัดเออว่างั้น อาบังไม่มา เออถ้าเราเดินตามกรอบเนี่ยนะครับกรอบที่มึงส่งให้ไปเนี่ยเป็นโพสต์ไปเป็นโปรไฟล์ไปนั่นนะครับธรรมนูญธุรกิจถ้าเดินตามนี้อาบังไม่มา อาบังไม่กล้ามามาก็ทำอะไรไม่ได้จะมาขายไอเดียนู่นนี่นั่นอีบังอีนี้มาที่มาอยู่กับฉันไหมไปอยู่กับฉันบริษัทไปขายกาแฟอีกที่หนึ่งไหม กาแฟที่หนึ่งมียี่สิบสี่ชนิดนะไปขายไหมมันดีนะอยู่ที่นี่ไม่ดีหรอกผู้นำมีแต่เอาเปรียบเอาเปรียบนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็คนเราเวลาเวลาคนเราทะเลาะกันหรือจะจะแย่งคนหรือจะทำอะไรก็ต้องโจมตีเป็นเรื่องปกติครับก็ต้องหาจุดด้อยของบริษัทนั้นน่ะ ที่เขามีกำลังมีปัญหาอยู่ทะเลาะกันอะไรเงี้ย ทะเลาะกันก็ต้องหาจุดด้อยจุดอะไรต่างๆมาอัดกันละว่าอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทบริษัทเขามีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วมันเกี่ยวกับคนฉะนั้นวิธีการของเราก็คือว่าการตลาดเนี่ยนะครับก็อย่าให้ใครมาเจาะเราได้โดยเฉพาะความขัดแย้ง โดยเฉพาะการที่อะไรครับไม่เข้าใจ เอออย่างที่ผมบอกอะ เราแก้ไขใครไม่ได้ก็แก้ที่ตัวเราซะก็จบแล้วไม่มีอะไรแต่เราก็มุ่งหน้าทำไปเพราะว่าบริษัทไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสินค้า ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของกำไร ไม่มีปัญหาเรื่องของแผนไม่มีปัญหาเรื่องของอะไรครับวัฒนธรรมวัฒนธรรมเรามีอยู่แล้ว signature วันหลังก็จะเล่าให้ฟัง signature เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เลย เงินทองก็จ่ายตรงสินค้าอย่าไปบอกว่าสินค้าทำไมโอนเงินมาแล้วทำไมบริษัทเอาเงินไปหมุนหรือเปล่า เออเอาเงินไปหมุนไหมทำไมสินค้าไม่ส่งสักทีไม่มีครับ บริษัทพอรู้ว่าสินค้าหมดเขาสต็อกมาแล้วสต็อกสินค้ามารอเลยนะบริษัทไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องเอาเงินสมาชิกมาก่อนนะเอาเงินสมาชิกมาก่อนแล้วค่อยเอาเงินไปสั่งซื้อสินค้านะบริษัทไม่มีเงินไม่ใช่ บริษัทเขามีมาตรฐานมีวินัยในการเงินนี่ผมบอกไว้ก่อนนะมีวินัยในการเงินในการบริหารการจัดการครับ เงินสินค้าคือเงินสินค้าเงินคอมมิชชั่นคือเงินคอมมิชชั่น กำไรสมาชิกก็คือกำไรสมาชิก ส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทก็คือส่วนใช้จ่ายของบริษัทเพราะ โปรแกรมเนี่ยเขาจัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเขียนขึ้นมาในโปรแกรมเป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนไปใช้เนี่ยนะครับเขาแบ่งแยกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยครับ เออแล้วเงินส่วนหนึ่งก็โอนเข้าบัญชีอย่างเดียวไม่มีใครจับเงิน ไม่มีใครจับเงินทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเทชงเทชินผมก็ไม่เคยจับจับเงินแค่ โอนเงินเข้าบัญชีเท่านั้นเอง พอเงินเข้าไปอยู่ในบริษัทแล้วก็ไม่มีใครได้จับเงินเลยครับ เออจับแต่อะไรครับจับแต่ อ่าเขาเรียกว่ามือถือ จับจากโปรแกรมของธนาคารเท่านั้นเอง โอนเงินไปโอนเงินมานู่นนี่จ่ายนั่นก็จ่ายผ่านโปรแกรมทั้งหมดฉะนั้นเวลามันหายมันตรวจสอบได้มันรู้มันไม่มีการรั่วไหลไม่มีพนักงานมาโกงไม่มีใครโกงสมาชิกก็ไม่โกง ไม่มีใครโกงได้เพราะเงินมันถูกเข้าสู่ระบบอ่ะนี่คือความมาตรฐานของบริษัทก่อน ก็ให้มั่นใจว่าไม่ได้ใช้เงินมั่ว เออไม่ใช่ว่าบริษัทเอาเงินไปใช้ไปโอ้โหสร้างตึกใหญ่โตเอาไปซื้อที่ดินไปซื้อที่ดินไปสร้างโรงงานซื้อที่ดินนู่นนี่นั้นเอาเงินไปซื้อเบนซ์ ไปซื้อแลมโบกินี่ซื้อเฟอร์รารี่ ซื้อปอร์เช่ เอาเงินบินไปท่องเที่ยวต่างประเทศใช้เงินฟุ่มเฟือยไปล่องเรือคนเดียวไปซื้อเรือยอชต์ แล้วก็ไปจอดเรือ ซื้อเรือยอชต์แล้วก็ไปจอดเรือไงไปจอดเรือ ก็พูดแค่นี้ ทำท่าทำทางนู่นนี่แต่ เจ้าของเอาไปแล้วครับไปทำหน้าทำโบท็อกฉีดตาฉีดเตอร์ทำโบท็อกโอ้โหนู่นนี่นั่นแต่งตัวหรูหรากระเป๋าหลุย เราเห็นไอ้เจ้าของบริษัทต่างๆเหล่านี้ติดคุกไปเนี่ยหลายคนแล้ว ประเภทฉีดโบท็อก ทำตัวหรูหราหมาเห่าเห็นไหมโดนไปหลายคน อ่า ล่าสุดยังสงสารในน้องนั่นอยู่เลยนะชื่ออะไรที่เป็นกระเทยอ่ะ ที่โพสต์ขายสินค้า ไปเสริมหน้าเสริมตาเป็นผู้หญิงอย่างดีเลยนู่นนี่นั่นต่างๆที่เกิดขึ้นทำธุรกิจขายตรงเนี่ยออนไลน์ ชื่อน้องอะไรนะเป็นกระเทยอ่ะนะ ตอนนี้เข้าไปอยู่ในคุก สวยนะเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้ชายแต่ไปผ่าไปทำเป็นผู้หญิงนมนมมีหมดไปอยู่แล้วคิดดูเข้าไปอยู่ในคุกกันแล้วเป็นยังไงอ่ะเออมันลำบากไหมอ่ะ มันลำบากไหมคำถามลำบากเราก็เห็นใจนะน้องนะ พอเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยมันมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นนะเพราะเราเป็นผู้ชายเขาเขาทำเป็นผู้หญิงเขาคงไม่ให้ไปอยู่ไปขัง คุกให้ผู้หญิงหรอกเขาก็ต้องไปอยู่ให้ในแดนผู้ชาย พอไปอยู่ในแดนผู้ชายน้องอะไรครับแต่งสวยขาวสวยอ่ะว่างั้นเป็นผู้หญิงเต็มตัวว่างั้นแหละ แล้วมันจะเหลืออะไรไหมล่ะ เออเป็นขวัญใจเขาเลยละว่างั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องราวของเขาที่เขาทำมาคือสินค้าที่อะไรครับน้องเนี่ยขายสินค้าผิดประเภทไปหลอกข้อโดนข้อหาหลอกลวงประชาชนนะครับ แต่สินค้าเนี่ยนะครับผมบอกไว้ก่อนเป็นขายสินค้าที่ไม่มีออยอสินค้าที่มีสารเคมีว่างั้น โดนข้อหาแบบนี้ เราไปตรวจคนโรงงานปั๊บเนี่ยเขามาตรวจสอบปั๊บนี่นี่คือปัญหาหลักไง ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะครับ ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับมันล้มทั้งขบวนนะล้มทั้งทั้งหมดเลยครับ กลยุทธ์กลยุทธ์การตลาดต่างๆทิศทางการตลาดทิศทางแบบนี้ไม่เอา นโยบายทิศทางการตลาดแบบนี้มั่วอย่างนี้ไม่เอา ทิศทางต้องชัดครับ ทิศทางการตลาดต้องชัด การทำงานต้องชัดการเงินต้องชัดสินค้าต้องชัด มีกฎหมายรับรองทุกขบวนความนะอันนี้เราให้มั่นใจกับ ท่านสมาชิกผู้อยู่ในกลุ่มทางด่วนอาชีพทั้งใหม่และเก่าให้มั่นใจเลยได้ว่า เรามีความรอบคอบในเรื่องของกฎหมาย เรามีความรอบคอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ นะครับเรามีความรอบคอบเรื่องนี้มากเพราะเราต้องการทิศทางของเราเนี่ยนะครับ เขาเรียกทิศทางของเราเนี่ยยาวฮะเราอยู่กันยาวๆอยู่กันไปแบบ infinity คืออยู่แบบไม่มีสิ้นสุดตาม โลโก้โลโก้ของบริษัท uricointergroups จำกัด เลขแปดนอนสองตัวปู่พญานาคปู่พญานาคสองตัวไขว้หากัน นี่คือที่เรากำหนดกันขึ้นมา แต่เลขแปดสองตัวที่ลักษณะเหมือนปู่พญานาคพันเข้าหากันนี่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอะไรครับ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของเหตุบังเอิญก็ได้ แต่อาจจะเป็นเรื่องของการมิตคือเป็นเรื่องของมิติ ที่มีความคิดแบบนี้ก็ได้ เพราะอะไรครับคนคิดเนี่ยเขาอะไรครับเขาเกิดวันเสาร์ไง คนคิดคิดโลโก้นี้เขาเกิดวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยเป็นปางของปู่พญานาค อ่า เป็นปางพระพุทธรูปมีปางพญานาคแต่เขาเรียกว่านาคปกนาคปกเออเป็นเขาเรียกว่านาคปก คือปกป้อง พระพุทธเจ้าสมัยที่ท่านตรัสรู้ป้องกันอะไรครับป้องกันลมฝนต่างๆเข้ามาทำให้ท่านไม่บรรลุ ตรัสรู้แจ้งจริงๆ ก็มาปกป้องเขาเรียกมาปกป้อง เพื่อไม่ให้ท่านเนี่ยนะครับได้รับอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆป้องกันฝน งั้นคนที่คิดโลโก้นี้นะผมบอกไว้ก่อนนะเขาเกิดวัน วันเสาร์ อ่าเขาเกิดวันเสาร์วันเสาร์นี่เป็นเรื่องของ ปู่พญานาคนะเออมันเป็นโดนตัวเขาเองด้วยใจเหตุบังเอิญหรืออะไรไม่รู้แหละ เออ แต่มันมาเป็นรูปนี้เนี่ย ก่อนที่ทีมอาจารย์คำแพงก็จะเข้ามาด้วย ก็มีการไปบวงสรวงไปบวงสรวงไปบวงสรวงไป บูชาปู่พญานาคเทพเทวดาทั้งหลาย ก็ทำให้มีจนถึงทุกวันนี้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถอะไรครับมีบุญ เรียกทำบุญไปด้วยควบคู่กับการทำงานไปด้วย ตลาดของเราจึงอะไรครับตลาดเปลี่ยนนะ ทิศทางของเรานี่คือเหตุผล งั้นอยู่กันยาวๆเลย นะครับอยู่กันไปยาวๆอยู่กันแบบสบายอกสบายใจ นะครับไม่ต้องไปห่วงอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องไปห่วงอะไรนะครับอยู่กันไปยาวๆทำกันไปนะให้ประสบความสำเร็จคือเรียกให้มีเงินทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะครับเอาไปอะไรครับเอาไปเลี้ยงดูครอบครัวไปใช้จ่ายส่วนตัวเอาไปทำบุญ บางคนตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับเงินได้มาทั้งหมดเนี่ยจะไปสร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็ว่าไปตั้งจิตอธิษฐานเลย บางคนขนาดว่าอะไรครับเอารหัสสมาชิกของบริษัท uricointergroups จำกัดเนี่ยไปตั้งอะไรครับไปให้กับวัดเลยฮะ มีมัคคทายกวัด พอจะมีสตุ้งสตางค์บ้างก็ไปจัดตั้งมัคคทายกวัดซะ เออ เอาชื่อเจ้าวาดมา แล้วก็มากระทบมามักกะทายกวัดมาไว้ข้างซ้ายและข้างขวา แล้วเวลาญาติโยมไปทำงานก็นั่นแหละให้เขาซื้อให้ญาติโยมให้มักมักกะทายกเนี่ยเขาทำงานด้วยเขาจะได้มีรายได้ด้วยเขาอยู่วัดเขาไม่ได้มีรายได้อะไรมักกะทายกวัดก็ อยู่เป็นกรรมการนะครับคอยดูแลวัด คอยเป็นกรรมการนู่นนี่นั้นเงินทองก็ไม่รู้จะได้ป่ะนะเจ้าวาดเขาจะให้ก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ไปช่วยเขา นี่คือกลยุทธ์การตลาด ไปช่วยเขาก็ไปจัดตั้ง นะครับ ทำมัคคยะมัคคทายกข้างซ้ายทำมัคคทายกข้างขวาทำมันก็ไปกระทบบัญชีวัดนี่ เออก็เงินนั้นก็เป็นเงินวัดวัดก็ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เออส่วนญาติโยมจะบริจาคอะไรก็แล้วแต่ท่านก็แล้วแต่จะบริจาคไหมจะบริจาคก็บริจาคไปแต่เงินนี้ก็เป็นเงินที่วัดได้มาสักเดือนหนึ่งประมาณ ห้าวันสักห้าพันเดือนหนึ่งสักสามสี่หมื่นก็เป็นค่าใช้จ่ายของวัดไปวัดจะไปทำอะไรก็เรื่องของวัดนี่คือแนวทางของทางการตลาดเหมือนกันเห็นไหมมันทำควบคู่กันได้ผมกำลังบอกไง เออทำควบคู่กันได้ อยู่ที่ว่ามัคคทามัคคทายกวัดเนี่ยเขาจะเข้าใจเราก็ต้องไปคุยกับมัคคทายกวัดเขาให้เข้าใจก่อนให้เขาเรียนรู้ให้เข้าใจก่อน เออ เขาจะได้เป็นช่วยกระบอกเสียง เวลาเขาจับไมค์เขาก็จะประกาศอ่าสวัสดีครับญาติโยมนะวันนี้ในกาแฟแพรวๆนี่นะครับวันนี้เขามาเขาก็แจกมาชิมกันนะเออนี่นี่ลุงก็กินตาก็กินไปแล้วมันก็ดีขึ้นเนี่ยนะใครสนใจก็มาติดต่อลุงนะนะติดต่อมัคคทายกเอนะอ้ำนะติดต่อในในน้อยนะ เนี่ยน้อยกับนายแดงเนี่ยก็มาติดต่อกันมัคคทายกก็ถือไมค์เขาก็จะพูดไปเมาส์ไป เออ ไอ้นี่เขาก็ดีนะเนี่ย ซี ดับเบิลยู เนี่ยเออเขาก็ทาดีนะนี่ฉันก็ทาอยู่เนี่ยเอาไปให้เจ้าอาวาสเขาทาอยู่นี่ก็เขาก็ดีเจ้าอาวาสเขา นั่งสมาธิมาก พอนั่งสมาธิแล้วขาแข้งเขาไม่ดีปวดแข้งปวดเข่าปวดขาเขาก็ทาแล้วเขาดี แต่ทาที่ขาเนี่ยอย่าไปทาอย่างอื่น เขารู้สึกดีเวลาพระเขาต้องนั่งสมาธิสัตมาธิเวลาเขาสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานที่ควบคู่กับการไปทำบุญทำกุศลด้วยด้วยอยู่ที่ใครจะวางแผน ทำงานได้แบบราบรื่นและ smooth เอออยู่ที่ใครอ่ะที่ใครจะไปทำอันนี้ก็ไม่ว่ากันก็คือสรุปว่าทิศทางการตลาดเนี่ย มันก็สามารถที่ชัดเจนแล้วมันสามารถที่จะทำได้ ด้วยรูปแบบของการทำงานโดยเฉพาะบริษัท uricointergroups จำกัดสำคัญที่สุดต้องเร็ว เร็วฮะ ทำอะไรเนี่ยมันต้องเร็ว ช้าๆเขาบอกได้พร้าเล่มงาม ก็ใช่อยู่อ่ะ เขาบอกว่าช้าๆเนี่ยนะครับมันได้พร้าเล่มงาม ก็ใช่ แต่บางทีเนี่ยนะครับถ้าเราช้าๆเนี่ยนะครับพร้ามันก็เหลือแต่ด้ามไง ถูกไหม เขาเอา พร้าไปแล้วเอามีด้ามไปแล้วแต่ช้าๆพร้าเหลือแต่ด้าม เพราะมันเอาพร้าไป แล้วเราจะไปฟันได้ไงทีนี้เราจะไปทำยังไงไม่มีแต่ด้ามแล้วก็ต้องไม่ได้อะไรมันไม่ได้สักอย่างใช่ไหมงั้นมันต้องเร็ว คำว่าเร็วนิ่งเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นอะไรครับอ่าที่ค้างไว้ก็คือเป็นเรื่องกลยุทธ์ของโปรโมชั่นอยู่แล้วเร็วนิ่งเปลี่ยน บริษัทก็มีกลยุทธ์ตรงนี้ให้เร็วนิ่งเปลี่ยนโปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมแช่เนี่ยเรารู้แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยน แล้วมันนิ่ง บริษัทเรามันนิ่ง แผนก็นิ่งบริษัทนิ่ง เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่นิ่งคืออะไรครับ แผนนิ่งบริษัทนิ่งเหลืออย่างเดียวที่ไม่นิ่งคืออะไรคน คนมันต้องนิ่งๆ ต้องให้นิ่งนะคนต้องนิ่งนะ ทำไมคนต้องให้คนนิ่งครับถ้าคนนิ่งเพราะอะไรครับก็บอกคนนิ่งเพราะว่าทำแล้วมันประสบความสำเร็จเขาก็จะนิ่ง แต่ทำแล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วเขารู้สึกว่ามัน อึดอัดใจ ทำแล้วมันไม่ได้สตังค์ทำแล้วมันก็ต้องถามว่าทำร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ถ้าทำสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถูกต้องแล้วทำยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ยี่สิบทำสามสิบได้สามสิบทำสี่สิบทำงานนะอันนี้ทำงานนะเวลาการทำงานนะว่าทำกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณมาบอกว่าเอ้ยมันทำไมไม่ได้ตังค์ ทำแล้วมันไม่เห็นได้เหมือนคนอื่นเขาเลยคนอื่นเขาได้ในรอบหนึ่งสี่ห้าพันหกพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นทำไมฉันไม่ได้เหมือนเขา เอาก็คุณทำแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไง องค์กรมันยังไม่เยอะองค์กรข้างซ้ายมีกี่คนข้างขวามีกี่คนเราก็ไปดูสิไปดูว่ามันมีกี่คน ข้างซ้ายมีหนึ่งคนข้างขวามีหนึ่งคนแหมมันจะเอาเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนมันจะได้ไหมเล่าครับพวกเราที่รักทุกท่านแผนการตลาดเขาบอกว่าเราใช้ระบบเครือข่ายต้องมีเครือข่ายเข้ามาช่วยทำงานเขาเรียกเป็นระบบผ่อนแรง มีทีมงานสักร้อยคนข้างขวาร้อยคนทีมงานสักซ้ายพันคนขวาพันคนอันนี้เป็นไปได้ที่เราจะมีรายได้ตัวเลขห้าหลักหกหลักอันนี้เป็นไปได้ครับทฤษฎีเลยนะไม่ได้เป็นทฤษฎีเลยนะไอ้ตัวเลขที่เราพูดเนี่ยนะครับถ้าทำได้มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราขายกำไรขายปลีกเราได้แน่ๆถ้าเราขายค่าแนะนำ อัตราสูงสุดเนี่ยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้แน่ๆพันคะแนนก็ได้เก้าร้อยแล้วก็ได้แน่ๆไง แต่ถ้าจะได้แบบยั่งยืนเนี่ยนะครับมันจะต้องอะไรครับ จะต้องขยายงานเท่านั้น ได้แบบยั่งยืนถาวรนิรันดร infinity ก็คือต้อง ขยายงานแล้ว ช่วย ช่วยอธิบายแล้วก็ช่วยเขาสำเร็จแค่นั้นเอง ให้เขาทำอ่ะให้เขาเข้าใจคนเราว่ามันทำเองเป็นก็ทำ เออพอคนเราทำเองเป็นก็ไปทำเลยไม่ต้องมารอใครแล้วคุณไปทำเลยถ้าทำเองเป็นนะคุณรู้หมดเรื่องราวแล้วโอ้ยรู้ราวเรื่องราวของอะไรครับธรรมนูญธุรกิจของบริษัทยูนิโก้รู้หมด เออเขาเรียกพัฒนาตัวเองอ่ะนะครับถ้าเร็วเนี่ยเราต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองก่อน อันดับแรกเลยนะ พัฒนาศักยภาพตัวเองก่อนนะครับ สี่ชัดก่อนเลยเราสี่ชัดไหมเอาสี่ชัดเรารู้เรื่องแล้วโอ้ยสี่ชัดบริษัทชัดระบบชัดทีมชัดเราก็ชัดด้วย เออเราชัดด้วยสี่ชัดชัดหมดทุกตัวเราเข้าใจวิธีการเข้าใจเรื่องแผน เข้าใจหมดติดตามข่าวสารทั้งหมดสี่ดีโอ้กำไรดีสินค้าดีกำไรดีแผนดีวัฒนธรรมดี เดี๋ยวมันดีหมดเข้าใจหมดเรียนรู้พัฒนาศักยภาพตัวเองให้มีความ ชำนาญ นะครับสี่ทิศทิศทางการบริหารดีบริการดีการตลาดดีการสร้างดีสร้างคนดีโอ้ยเรารู้หมดทุกอย่างทำเลยครับไปทำเลยไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องไปรอใครแยกกันบ้างก็ได้ ทำเป็นแล้วแยกบ้างกันได้แยกไปเผยแผ่บารมีเอาแยกกันไปทำ ก็บอกแล้วสี่ทิศคุณก็แยกไปทำเอาไงภาคตะวันออกก็ไปนู่นตากสูงสุดก็เลยไปคือตราดระยองระยองชลบุรี เออไล่ลงมาเนี่ยประจงปลาจีนเนี่ยปลาจีนเนี่ยกบินบุรี ก็ไล่ลงมาจากเชิงทงก็ได้มาตรงนั้นก็ได้เห็นไหมพอเป็นแล้วก็ไปเลยครับไปตามทิศเลยไปตามทิศเลย เข้าใจวิธีการแล้วก็ไปเลยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มชุมแพก็ไปนู่นเลยอะไรครับ ไปชัยภูมิสกล อุบลหนองคายอุดรขอนแก่น โคราช บุรีรัมย์ ไปไหนกันนั่นแหละประมาณนั้นแหละแถบตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ทางเหนือก็ไปนู่นเลยครับ ภาคเหนือก็ขึ้นไปเลยจากเลยขึ้นไปเลยเลยขึ้นไปเลยไปน่านหน่นน่านหน่นน่านตอนนี้ก็มีบัญชาการอยู่แล้ว เจองเจเขาอยู่น่านอยู่แล้วเขาไปทางเหนืออยู่แล้ว เขาอยู่ทางทางเหนือเขาได้เปรียบนะถ้าเขามาเทข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเทเขามีคนเขาก็เทไหลลงมาทางอะไรครับไหลลงมาทางภาคตะวันออกก็ได้ เพราะเขาอยู่เหนือไง เออเขาก็จะไหลลงมาภาคตะวันออกนี่เขาก็ไหลมาภาคหนึ่งภาคตะวันออกมาช่วยทีมงงทีมงานเนี่ยเขาไหลมาภาคตะวันออกเขาก็ไหลมาภาคตะวันออกไปอะไรครับไปภาคตะวันตกอีกนะนี่เขาไปเขาไหลจากเหนือมานะ เจอีทกับคุณประจวบเนี่ย เขาก็มีรถเขาก็วิ่ง วิ่งจนล้อล้อแบบ ล้อจะหลุดว่างั้นทุกวันนี้รถก็เสียอยู่มั้งได้ข่าว วิ่งจากนู่นเลย เหนือลงมาเลยมาแวะเลยนะครับบางทีก็มาแวะช่วยงานที่ ภาคตะวันออกก่อน มาจันทบุรีหลังจากนั้นนี่เขาก็เลาะลงไปทางนี้เลยครับ ตะวันตะวันออกแล้วก็ไปตะวันตกตะวันตกก็เขตนี่เลยประจวบนี่ประจวบเพชรบุรีราชบุรีนี่นี่ภาคตะวันตกนะไปภาคตะวันตกไปประจวบเพชรบุรีไป เอ่อนั่นละประจวบเพชรบุรี กาญจนบุรี ไปทางนี้เขาเรียกว่าภาคตะวันตก แต่กำลังขับเคลื่อนไปอีกไหลไปอีกนะมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็จะไปที่ทางพัทลุงแล้วตอนนี้ไปทางใต้ แต่เนื่องจากรถมันเสียอยู่บางตอนนี้แกก็ไปไม่ได้อยู่ โดนตัดแข้งตัดขาก็ไม่เป็นไรก็ซ่อมหาวิธีการ ไม่ใช่ปัญหาทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า อุปสรรคอะไรนะเป้าหมายเป็นหลัก อุปสรรคเป็นรองเป้าหมายเรามี เราก็เนี่ยนะเขาก็ไปไปทำแยกกันไปต่างคนต่างทำรู้วิธีการต่างๆบางคนนี่นะครับอยากเป็น อยากทำเองเลยเออบางทำเองเลยก็เป็นอะไรครับก็ไปเป็น trader เลย เป็น trader ก็นั่นแหละตามกระบวนการสั่งซื้อมากี่แสน กี่หมื่น ก็ ไปเป็น trader เลย เป็น trader ต้องรู้อะไรบ้างแค่นั้นเองรู้วิธีการอะไรครับ การแจ้งยอดรู้วิธีการสมัครการสั่งซื้อ การทำธุรกรรมบนหน้าแพลตฟอร์มเป็น สมัครเป็นดูระบบเป็น ดูจำนวนการต่อสายงานเป็นดูคะแนนเป็น สามารถสมัครได้คีย์สมัครได้ คีย์สมัครได้ ก็เหมือนกับเป็นธุรกิจของเราอะใครอยากที่จะเป็นก็เรียกว่าเป็น trader เลยเนี่ยเจ้าของธุรกิจโดยโดยจริงโดยเต็มตัวเลยเนี่ย ก็เรียนรู้ ก็เรียนรู้เอาอย่างเจนี่เขาก็เรียนรู้เขาเองนะแนะนำเขานิดหน่อยเขาก็เป็นเขาก็ไปทำใช้มือถือเครื่องเดียวด้วยเครื่องเก่าๆมือถือไม่ได้ไอไม่ไอพงไอแพดอะไรหรอก มือถือก็ธรรมดาเนี่ยนะครับซัมซุงหรืออะไรเขาเนี่ย กดติดบ้างไม่ติดบ้างเขาก็สมัครเป็นอะไรเป็นเนี่ยเขาก็ทำได้เออเขาดีแต่เนี่ยนะคือความพยายามของเขาก็ทำเป็นก็เนี่ยเขาสามารถเป็น trader ก็สามารถที่จะไปทำการตลาดได้ขยายออกไปครับ ขยายออกไปทุกพื้นที่ ให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าให้ทุกคนเนี่ย ทำเป็น